สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาณจารย์กันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะบอก บอกว่าเหรียญตราเทียนโต่สามารถใช้ได้ใช้แลกอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งเหรียญเทียนโต่หามาจากไหนนะครับ
是来报名。
ก็หามาจากสงครามเทียนโต่นะครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ในอิทธิฤทธิ์เทียนโต่นะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งนี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ ของรางวัลก็อาจจะมากขึ้นไปตามระดับนะครับ ซึ่งหลักๆก็จะมีเหรียญตราเทียนโต่นะครับ ซึ่งเราได้แล้วเราสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็จะมาที่ร้านค้ามาที่นี้เลยนะครับ แล้วก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งของที่จะสามารถแลกได้ก็จะมีประมาณนี้เลยครับ ก็คือไส้กรอก ห้า อันก็ของเซิร์ฟไทยก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนจากนี้เพราะนี่คือเซิร์ฟจีน นี่คือเซิร์ฟไต้หวันนะครับ ก็จะมีกระดูกกระดูกภายนอกนะครับ แล้วของอีกมากมาย มีเศษ เอส เอส อาร์ ด้วยนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นหนึ่งเศษนะครับ ซึ่งของก็จะมีประมาณนี้นะครับ มันอาจจะรีไปตามซีซั่นเลยนะครับ ซึ่งและอีกอย่างของของตราที่ได้จากการ พี วี พี นะครับ ก็มีโอกาสเปลี่ยนไปเลยนะครับ นี่นะครับ สะสมครบแปดร้อยครบ แปดพัน อันก็จะมีโอกาสมาแลกเป็นลัคกี้ของกระดูกวิญญาณได้นะครับ ซึ่งก็ของรางวัลก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งในสิ่งนี้ ตั๋วสุ่ม เอส เอส อาร์ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะมีการลดราคาเหมือนเซิร์ฟไต้หวันไหมครับ แต่เซิร์ฟไต้หวันลดราคานะครับ ส่วนของรางวัลกิลก็จะเหมือนเดิมนะครับ ของรางวัลมิตรภาพก็เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย